สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เนี่ยจะมาบอก how to หางานในออสเตรเลียให้แบบง่ายๆ อยากรู้ใช่ไหมต้องทำยังไงไปฟังกันค่ะ และแน่นอนค่ะว่าทุกคนมี Facebook เป็นของตัวเองให้เข้าไปคำว่ากลุ่มเลยค่ะ จากนั้นเข้าไปตรงแว่นขยายค่ะ แล้วแนะนำให้พิมพ์คำว่าคนไทยในตามด้วยรัฐที่เราจะไปอยู่ค่ะนะ ขอยกตัวอย่างเป็น รัฐเมลเบิร์นก่อนนะคะ จากนั้นมันก็จะมีกลุ่ม Community ขึ้นมาค่ะ ให้เรากดเข้าไปจอยกลุ่มค่ะ อ่า กลุ่มแรกกลุ่มนี้นะคะ คือเน็ตอยู่ในกลุ่มอยู่แล้ว มันจะขึ้นเป็นคำว่า Visit ค่ะ เราลองไปดูกันที่กลุ่มที่สองนะคะ อ่า ลองเข้าไปกดจอยกลุ่มค่ะ กดเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย สังเกตได้ว่ามันจะมีกลุ่มแบบแนะนำอะค่ะ ขึ้นมาให้เรานะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอลงไปดูข้างล่างหน่อยว่ามีอะไรน่าสนใจไหม อ่า ลองขึ้นมาดูตรงข้างบนว่ามีอะไรบ้าง ก็รู้สึกว่าถ้ามันไม่ตรงกับ อ่า อะไรที่มันเกี่ยวกับเมลเบิร์นก็ไม่ต้องเข้าไปจอยค่ะ อ่า เรามาดูกลุ่มนี้กันนะคะ กลุ่มนี้บ้านคนไทยในเมลเบิร์นจอยกลุ่มค่ะ พอจอยเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะมีกลุ่มที่เป็นกลุ่มแนะนำขึ้นมาให้เราแบบนี้ไง เออ ขึ้นมา เราถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่า เอ้ย กลุ่มนี้มันมีประโยชน์ มันสามารถให้เราไปจอยแล้วไปหางานตรงนั้นได้ ที่เป็นกลุ่มของเมลเบิร์นทั้งหมดเนี่ย เราก็เข้าไปจอย ขอไปอยู่ในกลุ่มได้ค่ะ แบบนี้ submit อ่า ป่ะ เราจะไปดูในกลุ่มอื่นต่อ เราจะพาไปดูในกลุ่มที่สองนะคะ อ่ะ สำหรับคนที่อยากจะไปอยู่รัฐไหนดี ซิดนีย์ดีไหมคะ โอเค เราลองไป visit กลุ่มซิดนีย์กันนะคะ ลองพิมพ์คนไทยในซิดนีย์ค่ะ นี่ไงขึ้นมาแล้ว บ้านคนไทยในซิดนีย์ บ้านคนไทยในซิดนีย์ ตลาดออนไลน์คนไทยในซิดนีย์ ก็ลองเข้าไปจอยกลุ่มได้เลยค่ะ โอเค จริงๆแล้วกลุ่ม community นี้นะคะ มันไม่ใช่แค่หางานได้อย่างเดียวนะคะ เราสามารถหาบ้านพักได้ด้วย บวกกับข้อมูลข่าวสารอะไรต่างๆ ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้อะไรเงี้ย เราสามารถถามคุณพี่แอดมินข้างในได้นะคะ หรือว่า เอ่อ คนไทยที่อยู่ในกลุ่มอะค่ะ ที่เขามีข้อมูลมีความรู้อะไร เขาก็จะมาคอมเมนต์ตอบเราค่ะ โอเคค่ะ จากนี้นะคะ เนทจะพาไปค้นหางานในกลุ่มแล้วค่ะ ซึ่งตัวเนทนะคะ อยู่ในเพิร์ธใช่ไหมคะ เนทก็จะเข้าไปในกลุ่มคนไทยในเพิร์ธนะคะ อ่า เข้าไปเสร็จเรียบร้อย แล้วก็เนทจะเข้าไปในตรงแว่นขยายข้างบนสุดน่ะ เห็นไหมเอ่ย ที่เป็นรูปแว่นขยายตัวนี้นะคะ อ่า เข้าไปเลย แล้วก็สมมุติว่าเราจะหางานนะคะ เราพิมพ์เข้าไปเลยว่างานอะไรที่เราอยากจะได้ อ่ะ ลอง search คำว่างานนวด พอดีคำว่างานนวดเงี้ยมันจะมี wording คำว่างานนวดที่เราค้นหาใช่ไหมเอ่ยนี่ไงขึ้นมาละอ่าใครที่พิมพ์คำว่างานนวดก็คือจะขึ้นมาหมดเลย นี่เห็นไหม รับสมัครทำงานนวดมีประสบการณ์ไม่มีประสบการณ์ พร้อมสอนหรือเปล่าหรือให้ประกันมือเท่าไหร่ รับสมัครวันไหนอะไรยังไงมีตรงนี้มีรายละเอียดตรงนี้หมดเลยค่ะอ่าแล้วลองเข้าไปดูสมัครงานร้านอาหารดีไหมอ่าลองพิมพ์เข้าไปดูก่อน โอเค นี่ไงด่วนประกาศรับสมัครงาน ดูด้วยนะคะว่าปีพศที่เขามาโพสต์อะมันเป็นปีพศไหนมันอัปเดตหรือเปล่าลองดูได้นะคะ หรือว่าจากนั้นเราก็ส่งข้อความไปถามหาพี่เจ้าของร้านคนที่โพสต์อะค่ะ เราสามารถส่งข้อความไปถามเขาได้อ่าอันนี้เห็นไหมเนี่ย งานร้านอาหารมีเยอะมากอ่าหางานค่ะ สมัครงานค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีอีกอันหนึ่งนะคะ คือน้องเข้ามาพิมพ์เลยค่ะ สวัสดีค่ะ หนูอยากทำงานช่วงนี้นี่นี่อะไรเงี้ย มีประสบการณ์เรื่องโน่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย เนี่ย ก็จะมีพวกพี่ๆเข้ามาคอมเมนต์บอกแนะนำ เหมือนกับว่าเป็นกลุ่มที่เอ่อไม่ได้มีแค่งานอย่างเดียวเหมือนที่เน็ตบอกนะคะ ก็คือให้ความช่วยเหลืออะไรเรื่องอื่นๆด้วยที่เราไม่รู้อะไรเงี้ย อ่า เห็นไหมเนี่ย รับสมัครงานตรงนี้ อ่า เห็นไหม นี่มีอีกเยอะมากเลย แค่พิมพ์ wording อะ ลองไปงานอันอื่น ลองเป็นงานคลีนดีไหมอ่ะ งานคลีน search คำว่างานคลีนซิขึ้นมาไหมเอ่ย เห็นไหมเนี่ย เนี่ย อันนี้มีสอบถามเห็นไหมว่างานคลีนนี่ rate ประมาณนี้เท่าไหร่ อ่า นี่ ขออนุญาตค่ะ รับสมัครงานเห็นไหม ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ การสมัครงานในประเทศออสเตรเลียเนี่ย หลังจากที่เราได้วีซ่าก็ทำตามแบบที่เน็ตบอกนะคะ เน็ตก็หวังว่าคลิปวิดีโอคลิปของเน็ตจะเป็นประโยชน์ต่อใครไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย